วันนี้นะครับ เราจะมาทำสปริงเกอร์ก้านสปริงเกอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรียก3ทางรถ ขนาด 1 นิ้วรถ4หุนนะครับ อันนี้ท่อ PVC เนี่ยเขาเรียกเป็นหุน อันนี้ก็ขนาด4หุนนะครับความยาวก็ประมาณ 40-50 เซนนะครับ อันนี้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวต่อตรงเกลียวนอก ขนาด4หุนเหมือนกัน นะครับ PVC นี่จะได้เป็นหุนนะเป็นนิ้วเป็นหุนนะครับ หรือ ตัวต่อตรง เศษ1/2หรือ 1/2 นิ้วนะครับ ก็ทากาวก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ ทากาวเกลียว ต่อตรงเกลียวในเกลียวนอกโทษที ทาไม่ต้องเยอะนะครับตรงนี้ไม่ต้องเยอะมาก ของเรานี่จะทานะครับเพราะว่าเราใช้แรงดันสูงมากนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีหัว เป็นเกลียวในนะครับตัวนี้เป็นเกลียวนอกนี้เป็นเกลียวใน ตัวนี้จะเป็นมินิสปริงเกอร์นะครับ ที่จ่ายน้ำประมาณ100 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ เกลียวใส่เข้าไป ทีนี้ไอตัว สปริงเกอร์เนี่ย เรายังสามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู นี่นะครับแยกชิ้นได้ ตัวนี้สามารถเอาหัว มินิสปริงเกอร์ที่กินนะ หัว อันนี้จะเป็นหัว สำหรับใส่กับก้านสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเกลียวในนี่เกลียวนอกนะครับ ตัวนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราใส่นี่เข้าไปก่อนนะครับ สมมุติเราใช้แล้วไม่พอใจนะครับ เราก็เปลี่ยนหัวตรงนี้ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นหัวสีส้ม ก็ได้นะครับ กับหัวสีส้ม เห็นไหมฮะ เพราะมันเป็นเกลียวเหมือนกันครับ ไม่พอใจ สมมติว่าลมมันแรงเราก็ใช้หัวฟั่มลงนะครับหรือเขาเรียกว่ามินิดีนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ คือได้ทั้ง3แบบ ก็เลือก ใช้ เอาตามความต้องการของ พื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่ ครับ